พี่น้องเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเมื่อคืนน่ะ โอ้ยไลฟ์สดฟินคลับนะคะเออทดลองเปิดร้านฟินคลับเมื่อคืนพี่น้องปาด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 คนเต็มร้านนะคะคนขอนแก่นนะคะแห่ไปเป็นคนเต็มร้านนะเมื่อคืนนะขนาดขนาดทดลองเปิดได้พี่น้องวันเปิดจริงคือวันที่หนึ่งเมษายนนะคะฟินแลนด์คลับนะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะนั่นก็คือแสดงให้เห็นความมีคุณภาพของผู้บริหารนะคะพี่น้องเออว่าคนเขานับถือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ว่าจะหยิบจับธุรกิจ business อะไรนะคะคนก็ให้การร่วมมือและก็ให้การสนับสนุนนะทุกคนเออเนาะคนไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดศีลธรรมนะคะทำทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างเพื่อชาวโตเกียวนะคะเพื่อเพื่อที่จะสร้างรายได้เพื่อที่จะเติบโตนะคะเออทำทุกอย่างนะคะในในในสิ่งที่ถูกต้องนะทำให้คนรักและก็สนับสนุน support ทุกอย่างทุกธุรกิจที่มีการเริ่มต้นขึ้นก็คือมีคนให้การสนับสนุนทุกทุกอย่างนะคะเสร็จจากฟินคลับตรงนี้นะคะก็จะเริ่มต้นที่คาเฟ่ฟินฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นอีกอีกต่อไปนะคะทุกคนเนาะเออบ่ได้จบแค่ฟินคลับนะทุกคนเนาะอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นหัวธุรกิจนะวันหนึ่งวันหนึ่งคิดแต่เรื่องธุรกิจนะคะคิดแต่เรื่องโตเกียวมิวสิกนะคะจะมีงานไหมนะคะงานตอนนี้ก็งานต่างประเทศรัวๆเข้ามานะคะก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนเขายอมรับในตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะยอมรับตัวตนของเอ่อของของของคนที่มุ่งมั่นนะคะเพื่อที่จะทำมาหากินนะคะพี่น้องเออไฟอ่าไม่ไม่ไม่คิดฝักใฝ่แต่เรื่องอย่างว่านะคะเออเขาฝักใฝ่ฝักใฝ่ฝ่ายดีนะคะทุกคนเนาะเราให้การสนับสนุนคนลักษณะนี้นะคะเอออย่าว่าแต่คนอื่นเลยตัวพี่บายเองก็สนับสนุนโตเกียวมิวสิกนะและก็ทุกธุรกิจของความเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะทุกคนเรารักเด็กคนนี้นะคะเพราะว่าเราติดตามมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนายนะตั้งแต่เป็นเด็กชายนะคะทุกคนให้กำลังใจสู้ๆนะคะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะขอให้ปังๆร่ำรวยเด้อเท้านะคะเฮ็ดอิหยังหยิบจับหยังก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะอืมงานปังๆต่างประเทศรัวๆนะคะ